ครับสวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับรายการเดอะสตอคอเพลง ในช่วงถึงเคยถึงกี่มิน นะครับผมนายยอดทอง ผมนายวรนุชไว้หาเว้ยมานักเลงจังเว้ยลูกบ่าวเคยวะลูกบ่าวโป้เลยเว้ยลูกบ่าวผอลูกบ่าวโป้ลูกบ่าวผอล้านบ่าวโป้ให้หาเว้ย <laughs> บ้านอยู่ในวัดสุอยู่สุราษฎร์ธานีเว้ยหาเว้ยวะ <laughs> มาต้านจริงนู้มานู้มาไรนี่ผมนายโตกับบ้า นายโตบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่สงขลาครับบ้า บ้านอยู่สงขลานะครับผมบ้า บายใจนะอ้าวมาใจอยู่เลยแล้ว นู่นนู่นนู่นลาเท้าอยู่ไหนน้อง น้องราณีนะคะมันเลย น้องราณีเป็นคนทุกที่อะค่ะอ๋อเด็กนิ่มกวนเว้ย <laughs> อ๋อ มันรู้ใช่ไหมว่าลูกเคยลั่นเคยเห็น ฮะ ถ้าพูดกวนปณีสงสัยอยู่หลังสวน รู้ได้ไงน้องราณีอยู่หลังสวนนะคะ เทบ้านมีสวนเรียนหมาใช่ เยอะสิคะสวนทุเรียนน่ะ ถึงส่วนใหญ่เรียนในปลอยทุก เทบ้านไม่ขายได้ขายเหรียญสดใช่ไหมน้องรู้ได้ไงอะอนุช น้องนี่เทบ้านนี่พิลิโลเลยนี่เพื่อ เทบ้านทำเรียนกวน เพราะอะไรอะ น้องผู้ไร พูดจ้ากวนกวน <laughs> ปูมาเสียตั้งนานนะเอ้าคนเล่าในลุงทองอะ มันต้องมีเทมาเทไปในถูกเรื่องราวอยู่แล้วไอ้ฮาเว้ย <laughs> ออกเออการเมืองการเมืองอาการเมืองวันก้อนเราแล่งกันเลยวะฮะ เทตันดังอ่ะพ่อมมันเพื่อ เดี๋ยวว่าว่าการเมืองเรื่องกี่ฮอกอ๋อ การเมืองวันก้อนเล่นกันแล้วไม่ใช่เรื่องกี่ฮอกฮะ เนี่ยยุคนี้การพัฒนา ในเรื่องของเทคโนโลยี บ้านเมืองก็ต้องมีการพัฒนาเพื่อให้สังคมทัดเทียมกับนานาอารยประเทศ ในเรื่องของการพัฒนาระบบสาธารณูสาธารณูปโภค อาจจะมาหนาโต้มันนะครับ นี่เดี๋ยวนี้แล้วไปเดินทางนี่รถไฟ อ่าเครื่องบินรถทัวร์เดี๋ยวนี้คนแค่เครื่องบินกันมากเลย นี่เราก็เป็นคนหนึ่งที่เรานั่งเครื่องบินบ่อยแต่เรายังเรายังชอบ ถ้าเดินทางไปไหนมาไหนมาแคบไม่แคบไม่เกี่ยวนี่เราก็ชอบที่จะนอนรถไฟ ทำไมอาโตอาโตเอา เราไปรถไฟตู้นอนแหละเรานอนบายใจนอนคิดนู่นคิดนี่ไอเดียมันเจิดเกิดขึ้นกลางคืนนอนแหละบายใจเย็นจำเดี๋ยวนี้รถไฟไทยเขาไม่เสียเวลา นั่งเครื่องก็เร็วเลย แต่ว่าเสียวน้อยๆ <laughs> ก็อยู่ที่ความ สมัครใจความสะดวก ใครสะดวกแบบไหนก็ไปแบบนั้นก็มีช่องทางเลือก แต่การพัฒนา ระบบสาธารณูปโภคของประเทศในทุกๆด้านเนี่ยมันก็เอาเงินมาจาก ในอะไรนุช อาจากการเสียภาษีอ่า ภาษีอากรของประชาชนที่เสียกันในทุกบาททุกสตางค์ก็นำไปใช้ พัฒนาประเทศ นำไปใช้เพื่อเป็นเงินเดือนให้กับข้าราชการ เอ๊ะ มันไม่เหมือนบริษัทนี่เพื่อเรา บริษัทก็เอาผลกำไร ฮะผลประกอบการ มาใช้กับพนักงาน แต่ประเทศประเทศเขาใช้เงินภาษีของ <coughs> ประชากรเงินของคลัง เมื่อเป็นเงินเดือนของระบบราชการ เพราะฉะนั้นมนุษย์เราคนเรา อย่าลบเลี่ยงภาษีกันจะต้องเทียบภาษีเพื่อภาครัฐจะได้เอาเงินภาษีละวันไปพัฒนาประเทศชาติ อ่ะเข้าใจแล้วไหมนะตุ๊เข้าใจแล้วแหละ แต่บางที่เรากันน้อยใจเมื่อในต้องเพื่อเราเราเสียภาษีตาย แต่อันไปเลยคนได้เงินจากภาษีของเราแต่ละคนเพื่อเราอ่ะ น้อยใจ อืมน่าเห็นใจเพื่อเราเรา บริการประชาชนบางทีเล็กไม่รวยเลย ทำตัวเป็นเจ้าคุณมุนนายแต่จริงๆแล้วเงินเดือนได้มาจากภาษีอากรของประชาชน เรานี่น้อยใจ มันก็มีบ้างแล้วแต่เป็นส่วนน้อย มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของสัตว์โลก ฮะ เป็นเรื่องปกติธรรมดาของสัตว์โลกในในบนโลกใบนี้ ที่จะต้อง มีดีมีเสียปะปนกันไป ไอ้ดีอยู่แล้วก็ไม่ปลื้มติดเสียก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกันให้มันดีขึ้นก็เท่านั้นเองเข้าใจไหม และโรไม่นิยามความหมายของคำว่าเสียภาษีนี่คืออะไร โรและลุงทองไว้หาไว้น้องลานี่ใช่ไหมน้องลานี่ รู้ว่าอะไรอาโถอาอานุษ ว่าการเสียภาษีคืออะไร การเสียภาษีอ่ะใช่แล้ว ในความคิดของผมว่าการเสียภาษีก็คือการเสียเปรียบ <coughs> ปัดพื้นลาวอ่ะเรื่องอดีนะอย่าให้เกิดทัศนคติแต่ไม่ดีนะ เราไม่ได้ทำ รายการกันเพื่อยุยงส่งเสริม ฮะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางความคิด ให้เกิดอคติต่อภาครัฐไม่ใช่ ไอ้เรื่องเสียภาษีคือเสียเปรียบปันพื้นเรา ต้นจำได้ไหมสมัยเด็กๆเอาสมัยเด็กๆเลยเราเหมือนกันเมืองเลยแล้วนี่เอ้า มันเรื่องจริงล่ะลุงทองเว้ยฮะเว้ย ก็ถ้าไม่ก้อนนี่มันก้อนในเราพูดกันว่าการเมืองพอเราสัญญาได้กับเผือนนึงเผือนว่าอนุเด้อ สู้ เอาแล้วนี่เราเรื่องจริงกันนะเราทำจริงนะทุกอย่างการเมืองนะ ฮะทุกอย่างการเมืองนะเอาจริงนะเรื่องนี้เราสัญญากันเลยนะอย่างการเมืองนะก็แสดงว่าการเมืองเป็นเรื่องขี้ยอกกันเนี่ย อันนั้นก็อธิบายกันเลยว่ามันไม่ใช่อันเป็น มันเป็นทัศนคติต่อการเมืองในยุคโบราณแต่ยุคปัจจุบันนี่มันไม่ใช่เลว เข้าใจเลวเลยไอ้เรื่อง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 เสียภาษีเรื่อง อ่าเสียเปรียบนี่ผันพืชเรา เอากันนี้แล้วเวลาเรา อ่า เสียเปรียบเผือนเนี่ยเขาจะไม่พูดว่าเราแม่งานนี่เราแต่เช้าเราเสียเปรียบเลยเนี่ยเขาจะไม่พูดแล้วเขาจะพูดว่าอะไรอ่ะนุชเขาจะพูดแม่งานนี้เราเสียภาษีไอ้เสียภาษีเลย เสียภาษีเลยก็แสดงว่าเสียเปรียบ นั่นมันก็เป็นทัศนคติ ในยุคโบราณโบราณที่กล่าวขานกันมาตั้งแต่สมัยอานุชสมัยเด็กๆเมื่อสามสี่ห้าสิบปีที่แล้ว แต่ในยุคปัจจุบันนี้มันไม่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้แหละที่น้องราณีพูด ถามเพื่อที่จะ <coughs> เตือนสติให้คำตอบ และก็ให้อานุช อาโถลุงทองเปลี่ยนความคิดเสียใหม่ เราอย่าไปยึดติดกับความคิดเดิมๆทุกอย่างสังคมมันมีการเปลี่ยนแปลง เราอย่าไปยึดติดกับ อคติเดิมๆมันไม่ได้ เราต้องเอา สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว มาคิดเสียใหม่คิดใหม่ทำใหม่เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นเข้าใจยัง มาลอยจริงไว้หนังเศร้าเราเว้ยหน้าหลงสมัคร รองผู้อ่าผู้ช่วยผู้ใหญ่ <laughs> ใหญ่โตเลยนะสมัครผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ใหญ่นะให้เออสมัครผู้ช่วยผู้ใหญ่ก็พอแล้วเพื่อถ้าเป็นผู้ใหญ่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ใช่ช่องมากเลยผู้ช่วยพ่อช่องน้อยๆ <laughs> ถ้าวันนั้นไปฟังเพลงกันว่าครับพี่น้องครับ เพลงไล่ลาลุงทองแก้คำสาบาน แก้ผ้าไม่ได้ แก้คำสาบานว่าอาจารย์ชัยสานุวัฒน์เรียนเชิญครับ